อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยอร่อย
ขายครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่รักทุกคนครับกลับมาเจอกันอีก EP นึงนะครับวันนี้นะครับ ทำไส้กรอกยังไง ให้มันน้อยทำไส้กรอกยังไงให้สุกและกรอบ มาดูครับเหมือนเดิมครับวัตถุดิบ ไส้กรอกจากร้านเจ๊ติ๋มไส้กรอกนะครับไส้กรอกที่อร่อยที่สุดในโลกการันตีนะครับตัวนี้เป็นไส้กรอกสูตรมันน้อยนะครับ หยิบเลยนะฮะไส้กรอกสูตรมันน้อยนะครับ ปึ๊บอันดับแรกนะครับ ตัดนะฮะ3ข้อพอนะครับ ตัด3ข้อนะครับเอาเชือกออก ตัด3ข้อปุ๊บเวลาเราอบนะครับน้ำมันนะครับจะไหลออกหัวท้าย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 นะครับเอาลงเตาอบนะครับ เตาอบก็ขอให้เป็นขั้นที่ต่ำสุดนะครับ อันดับต่อไปปิดฝา เหมือนเดิมครับอย่าลืมครับ อุณหภูมินะครับ175องศานะครับ ระยะเวลา25นาทีเหมือนเดิมนะครับ หลังจากอบไป175องศาที่25นาทีแล้ว ไส้กรอกเราจะออกมาหน้าตาเป็นไงกลับมาดูกันใน EP ต่อไปครับ นะครับผ่านไปแล้วประมาณ10นาทีนะฮะ ตอนนี้นะครับสังเกตนะครับที่บริเวณนะฮะเห็นไหมครับ น้ำมันจากไส้กรอกนะครับกำลังถูกดันออกมาด้วยหม้ออบลมร้อนนะครับ วิธีนี้อาจจะทำให้ไส้กรอกเนี่ยสุกนะครับแล้วก็มันน้อยและไส้กรอกที่เราใช้เนี่ยมันน้อยอยู่แล้วนะครับอย่าลืมนะครับไฮไลท์นะครับตั้งอุณหภูมิที่175องศานะฮะเวลา25นาทีและเดี๋ยวสุกแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันอีกทีขอบคุณครับ สวัสดีครับก็ผ่านไปแล้วนะครับเกือบ25นาทีแล้วนะฮะมาดูสภาพไส้กรอกนะ กลิ่นหอมนะครับตอนนี้ดูนะครับน่ากินขนาดไหนนะครับนี่คือสุกแล้วนะฮะไล่น้ำมันออกไปแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะฮะ เหมือนเดิมฮะอุณหภูมิ175องศาอบ25นาที17525นะครับมาดูกันครับสุกแล้วเป็นยังไง กลิ่นหอมนะครับ น้ำมันที่ออกไปนี่เดือดพล่านเลยนะครับ เสียงน้ำมันรอเย็นแล้วเดี๋ยวค่อยหั่นนะครับทิ้งไว้ให้เย็นแล้วค่อยหั่นนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับการอบไส้กรอกนะครับ วิธีนี้จะดีกว่าการทอดนะครับหรือย่างนะครับเพราะว่าจะไม่มีรอยไหม้แล้วก็เป็นการลดสารก่อมะเร็งจากการทอดหรือย่างที่ไหม้นะครับวันนี้นะครับไส้กรอกของเราสำเร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับเหมือนเดิมครับอยากทราบว่า อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยอร่อย
ขายครับ สวัสดีครับ